ติดตามข่าวที่น่าสะเทือนใจสำหรับคนรักสัตว์แล้วก็รักธรรมชาตินะคะเพราะว่าโลกออนไลน์เนี่ยมีการเผยแพร่ภาพและคลิปนะคะปูเสฉวนที่ปกติแล้วเวลาเราเรียนเนี่ยเขาจะไปอาศัยเปลือกหอยเก่าๆอยู่เป็นที่กำบังนะคะเพราะว่าปูเนี่ยเป็นปูที่มีเปลือกบางนะคะแต่ว่าบนเกาะรอกที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ค่ะเป็นภาพของปูนะคะไปอาศัยอยู่ในขวดเครื่องดื่มชูกำลังที่แตกนะคะมีแหลมๆเป็นปากฉลามแบบนี้ด้วยแทนที่จะไปอาศัยอยู่ในซากของเปลือกหอยนะคะซึ่งในเรื่องนี้นะคะนายวีรศักดิ์ศรีสัจจังหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาเนี่ยออกมากล่าวว่าที่จริงแล้วเนี่ยตอนนี้บริเวณบนอุทยานแห่งชาติเนี่ยน่าจะขาดแคลนเปลือกหอยอยู่นะคะทางปูเนี่ยเลยต้องไปอาศัยอยู่ตามขวดต่างๆค่ะซึ่งปกติแล้วนะคะปูเนี่ยถือว่ามีความสำคัญต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมากเลยด้วยต้องทำการอนุรักษ์เอาไว้นะคะเพราะว่ามันช่วยกำจัดซากสัตว์ถึงต้องไปอาศัยอยู่ในเปลือกหอยไงคุณเทคคราวนี้เขาก็เลยขอรับบริจาคเปลือกหอยฝาเดียวนะคะนำมาเพิ่มจำนวนบ้านให้กับปูเสฉวนเหล่านี้นะคะใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อไปได้ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ ครับ อืม ครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ